อ่ะผมเจอตึกที่หนึ่งแล้วมันมีคนอยู่โคตรพ่อโคตรแม่ นี่ดาโคตรเจอแล้วก็เจอหน้าด้วย แล้วเขากำลังมองผมเจ้า มาแล้วบล็อก ปิ้ว เอ๊ะ ทำไมดี ติ๊ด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  ติ๊ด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  อมองอุด อมอุดลาซุปเปอร์ไซยานี่ นี่ นี่ อมองอุด เออก็เรื่องกันต่อ นี่ เออป้องกันป้องกันบล็อกบล็อกโอ้ยเย็น เออเฮ้ยเขาแม่ไม่ต่อยมันหน่อย โอเคครับ อ่าใช่ไหม จะฆ่าเพื่อนดวงจันทร์นี่แตก หยุด ไม่ทำไม ซุปเปอร์ไซยา ซุปเปอร์ไซยา ไม่หยุดเสีย ยาย ทำลายก็ได้แล้วพระเจ้า เออ ปุ้ยปุ้ย เนี่ย เออ ว่าเฮ้อ จะว่าแกไปหาแก เจ้านี่ไอ้เรามาได้แล้ว หนึ่ง เก็บไว้เลย ปิ้วนี่ลูกกระสุน โอ้ยตัวแล้ว เฮ้ย เป็นไงดา ยิงแล้วก็ดู ปืนของให้พระเจ้า โอ้ย อืมวิ่งมาแล้วมาดู ขอบคุณนะเอา นี่ ซุปเปอร์สปีด โอ้ยถึงแล้วไง ห้าเตะสลาตัน เออไม่ใช่หรอก แม่ โอ้ เออ ต ข้าวโพดแมนเออ เออ โอ้ยได้ เนี่ยโอ้ ปล่อยไปเลยครับข้าวโพดแมนสปยา ไอ้เด็ก เฮีย โอ้ ไอ้เฮีย ปิ๋ง ไอ้ยังไม่ตายหรออย่า อ่ะเฮ้ยเราเราเราอยู่แน่แล้ว อืม จ้า ฉันอยู่เวร ใจของทุกคนเลย เรือ ไอ้ก็มึงอย่าเกิน ถ้าทุกคนถ้าคุณอยู่ในติด และคุณปลอมตัวเป็นเกงจุนจานและเพื่อนของคุณเป็นพระเจ้าอ่ะคุณก็ตอบเลย ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะ ขอให้กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้กดแชร์กดติดตามแล้ว ตรงนี้ช่องตัวใหญ่ไม่เข้าไปกุนบาย